สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
สวัสดีครับ 17
17 สิงหาคมนะครับถึง
ใช่ครับ
16 กันยายนนะฮะ
ถูกต้องครับ
เรามาดูกันว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภในปี
อืม
2559 เนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่แล้วครับ
นะครับเราจะแบ่งเป็น4ไตรมาสให้ เชิญครับ สำหรับเราชาว ราศีสิงห์ผมจะใช้ไพ่ Devil Moon ในการทำนายเรื่องของการงานนะครับ
ครับผมส่วนของผมเนี่ยจะใช้ไพ่ใสหรือไพ่ Transparent นะครับผมเป็นการจับคู่ไพ่ตลอดทุกๆเรื่องเลยเนาะ
ทุกๆชุดที่ผมใช้
ใช่แล้วครับ
โอเคสำหรับเรื่องของการงานนะครับ เราจะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันก็คือ part ของพนักงานเงินเดือนกับ part ของ
ใช่ครับ เจ้าของธุรกิจ
ใช่ครับผมโอเคเรามา
ครับผม
ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันดีกว่า
ครับ
ไตรมาสแรกของพนักงานเงินเดือนกันก่อนเลย
ครับผม
ไตรมาสที่ 1ก็คือช่วงเดือน1ถึงเดือน3นะครับ
ใช่แล้วครับ
ผมได้ไพ่ King of Swords ครับ
ส่วนของผมขึ้นมาเป็น The Moon นะครับ
ถ้ารวมกันแล้วครับ
ถ้าขึ้นมารวมกันแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าในช่วงไตรมาสที่1นะครับผมคุณมีปัญหากับเจ้านายอย่างแน่นอน
อุ้ย
นะครับผมแล้วก็มันจะทำให้คุณรู้สึกเฟลกับการทำงานตลอดไตรมาสกันเลยทีเดียว
ตลอด3เดือนนี้
ใช่ครับผมเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเหมือนทำงานก็เบื่อทำงานก็รู้สึกว่าไม่โดนใจไม่สนุกไม่
นะครับ ไม่สนุกกับงานไม่ enjoy แล้วอะ
enjoy นะครับผม
มาดูไตรมาสที่2กันครับ
ครับผม
ไตรมาสที่2ก็คือผมได้ไพ่Nine of Cups ครับ
ของผมเป็น5เหรียญครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับไพ่ Nine of Cups นะครับผมกับไพ่5เหรียญเนี่ย ตอนที่มันมาอยู่ด้วยกันนะครับผม ลักษณะของการงานเนี่ยบอกได้เลยว่ายังคงพูดเหมือนเดิมว่าเบื่อ
ก็ดูสังเกตคนที่5เหรียญที่นั่งพิงหลัง
ตรงนี้เลยตรงที่นิ้วผมเนี่ยครับผม
อาจจะเบื่อเรื่องเงินไม่ขึ้นเงินเดือนไม่พอใช้อย่างนี้ถูกต้องไหม
มันมีเบื่ออีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าด้วยลักษณะของเพื่อนร่วมงานน่ะเขาเฮฮาปาร์ตี้กันหมดไง ส่วนตัวเราอะเราอาจจะประมาณว่าเอ้ยเงินไม่พอ
พวกขวางโลก
เงินไม่พอ อยากจะไปเที่ยว enjoy กับเขาบ้างแต่แบบ
เงินใช้ไม่พอชักหน้าไม่ถึงหลังประมาณนั้น
ชักหน้าไม่ถึงหลังประมาณนั้นมันก็เลยทำให้
ดูไต
fail ไปครับ
รมาสที่3โอเคขึ้นไหม
ต้องดีขึ้นสิ
ช่วงเดือน
เดือน7ถึงเดือน9 <laughs> คุณออมสินหยิบอะไรของคุณเนี่ย
8ดาบครับ
Queen of Swords ครับ คือพอขึ้นมาเป็นลักษณะประมาณนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า เหมือนเรียกว่ายังไงดี จากที่หน้าไพ่ที่เห็นนะครับผมอยากจะพูดว่าฉันอยากจะกรี๊ดมาก นะครับผม
ก็คือ
มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนอยากเราออกจากงานอะ คือเบื่อแล้วเปลี่ยนงานได้ไหมเต็มที่แล้วอึดอัดสุดๆแล้ว
เต็มที่แล้วใช่ไหม เริ่ม จะถึงจุดสูงสุดแล้ว
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงไตรมาสที่3เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับผม
เปลี่ยนงาน มาดูไตรมาสที่4กันบ้าง โอเค
Work ใช่ป่ะ
Page of Wands ครับ
<laughs> ครับผมกับ Empress ครับ
แน่นอนผมคิดว่าได้เปลี่ยนงาน ไม่ก็อาจจะเป็นการทำอะไรใหม่ๆก้าวกระโดด
น่าจะเป็นลักษณะประมาณนั้น
ขายาวขึ้น
ขายาวขึ้นจะเห็นว่าต่อมาไม้ขึ้นมานะครับผม
ครับผม
ลักษณะประมาณนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าถ้าหากคุณได้เปลี่ยนงานตั้งแต่ไตรมาสที่3จะพูดว่าไตรมาสที่4เป็นอะไรที่ work มาก
นะครับ
นะครับผม แต่ถ้าพูดว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานขึ้นมา ในไตรมาสที่4ทุกๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นอย่างเป็นลำดับ
โอเค
นะครับ ไม่ใช่ก้าวกระโดดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองดูแล้วกันว่าคุณทนทำงานกับสถานที่ตรงเนี้ยไหวหรือเปล่า ถ้าหากไม่ไหวจริงๆ
ก็ต้องทนฮะ
เอางั้นเลยเหรอ โอเคผ่าน
ลองเปลี่ยนงานดูถ้าไม่ไหวจริงๆก็ลองเปลี่ยนงานดูสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ไตรมาสแรกเป็นยังไงเนาะ
ของผมมาเป็น King of Cup แล้วนะครับ
ดีฮะ10ถ้วยครับ
ครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับผมบอกได้เลยว่าไตรมาสที่1สำหรับเจ้าของธุรกิจเนี่ยเป็นอะไรที่
ครับผม
work ถือ work มากที่สุดครับผม ด้วยความที่ว่าด้วยธุรกิจของคุณไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม แต่จุดเด่นมันอยู่ที่ว่าบริวารของคุณ ลูกค้าเก่าๆของคุณยังให้
ความสนับสนุนอยู่
ใช่ถูกต้องครับผมถึงแม้ว่าจะทำให้แบบมันเหมือนกับประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนไปในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆแต่ว่าฐานลูกค้าของคุณยังแน่นอยู่
อืม โอเค
นะครับมันก็เลยแบบบอกได้เลยว่าการงานยังดีเหมือนเดิมครับ
ไปดูไตรมาสที่2ดูว่ามันจะเชื่อมโยงกันไปถึงไหน
ครับ
ของผมได้ The Tower ครับ
ของผมได้เป็น7ถ้วยนะครับสำหรับ The Tower และ7ถ้วยเนี่ยพอมารวมกันดูภาพแล้วค่อนข้างน่ากลัวน่ากลัวมากๆนะครับผมเขาพูดว่าถึงแม้ว่าไตรมาสที่1จะออกผลออกมาดูดีแล้ว
อ่า
นะครับผมแต่ก็อย่าไปนิ่งนอนใจว่า อย่าไปคิดว่าแบบไตรมาสที่2มันต้องดีมันต้องรุ่งมันต้องรุ่งมากขึ้นเรื่อยๆเพราะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเราไม่ดีแต่เราอยากได้มากจนเกินไป
คือสร้างอะไรที่มันเกินตัวไปหน่อย
ใช่ครับเหมือนตั้งเป้าหมายไว้สูงนะครับพอไม่ได้มันก็เลยรู้สึกเฟล
อ่า
ประมาณนั้นเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าถ้าพูดว่าระดับทั่วไปผมมองว่าเอ้ยมันยังดีอยู่นะ
โอเค อืม
ครับอย่าไปหวังสูงเท่านั้นเองครับ
ออก Tower อย่าไปตกใจ
ใช่ครับมันแปลได้หลายแบบเนาะ
ครับผม มาถึงไตรมาสที่3ครับ โอเคเลยนะ
ของผมได้2ถ้วยนะครับผม
10เหรียญครับ
สำหรับ2ถ้วยและ10เหรียญนะครับผมยังคงพูดอยู่ในประเด็นเดิมก็คือว่า ลูกค้าเดิมๆผมยังใช้คำว่าลูกค้าเดิมๆอยู่เหมือนเดิมนะ
อืม
ยังคงให้การต้อนรับและสนับสนุนกันอย่างเต็มที่
ใช่เพราะเรามีหมากสักตัวหนึ่งซ่อนไว้อยู่ ให้ดูน่าค้นหาใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับผมมันเหมือนกับเรามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะไปไหนจากเราได้
เรามีกลเม็ดเคล็ดลับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่1เขาเรียกว่าตั้งแต่ไตรมาสที่1ไตรมาสที่2ไตรมาสที่3ผมใช้คำว่าคุณต้องดูแลและ take care ลูกค้าเก่าของคุณให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผม มาถึงไตรมาสที่4ครับ ไตรมาสปิดท้ายของปี59จะเป็นยังไงเนาะ แปด
แปดกระทา
แปดคทา
ครับผมของผมเป็น Ace of Wands นะครับผมหรือ1กระทานั่นเองเขาพูดว่าจริงๆแล้วคุณจะมาออกตัวกันอีกทีนึงอ่ะ สิ้นปี59ครับ
ก็คือเพื่อที่จะเตรียมตัวไปในเรื่องของปี60
ใช่ครับผมช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสที่ได้คิดแผนงานใหม่
ครับผม
นะครับผมมันจะมีแผนงานอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยว่าเอ้ยปี60คุณจะทำอะไรดี
อืม
ซึ่งผมมองว่าปี60เนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นของธุรกิจของคุณได้อย่างดีถึงดีมากที่สุดครับ
โอเค เรียบร้อยไปครับสำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับต่อไปเราจะไปเรื่องของ
ใช่แล้วครับ
การเงิน
ใช่แล้วครับ
การเงินผมจะใช้ไพ่ Rose Cabio นะครับ
ครับ
ซึ่งหมอเมทได้เลือกมาแล้วว่าไพ่ชุดนี้เหมาะสำหรับเรื่องการเงินมากที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงไพ่ยิปซีเนี่ยนะฮะมันก็จะมีอีกหลายต่อหลายชุดที่เราไม่เคยเห็นกัน
ใช่แล้วครับผมจริงๆแล้วเนี่ยที่ต่างประเทศเขามีเป็นร้อยเป็นพันชุดเรียกว่าอย่างนี้ก็ได้ครับผมแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นกัน
ใช่ เราจะเห็นแค่ A หน้าไพ่ปกติคือหน้าไพ่สีเหลืองๆพร้อมนะครับสำหรับเรื่องการเงิน
ใช่แล้วครับ เกือบพร้อมครับผมแป๊บหนึ่งครับ โอเคพร้อมครับ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งฮะสักครู่ขอจิบก่อน เจ็บคอครับไม่ค่อยสบาย
<laughs>
ไตรมาสแรกครับเรื่องของการเงินไม่แยกนะ
ครับผม อ่ะ สำหรับการเงินนะครับของผมเป็น Queen of Swords นะครับผม
เดี๋ยวให้พี่เทสครับ
เขาพูดว่าในช่วงลักษณะของไตรมาสแรกเนี่ยแต่ละคนจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีภาระ การเงินของตัวเองซึ่งมันจะเป็นภาระที่ไม่ได้บอกใคร นะครับผม
เรียกว่าต้องใช้จ่ายแบบ ยังไงต้องจ่ายใช่ไหม
คือมันเป็นอะไรที่ก็ต้องจ่ายนั่นแหละแต่ภาพลักษณ์ดูดีไงเหมือนคนที่ไม่มีปัญหาทางการเงิน
แต่จริงๆมีนะ
แต่จริงๆแล้วมีเพราะฉะนั้นในช่วงไตรมาสที่1จะมี คือมันต้องหมุนเงินอยู่เรื่อยๆใช้คำนี้ดีกว่าครับ
อ่ะไปดูไตรมาสที่2เขาเป็นยังไงบ้าง เรื่องของการเงินในไตรมาสที่2นะครับผมได้ Nine of Pentacles ครับ
ของผมได้ Emperor นะครับผมสำหรับ Emperor และ Knight of Pentacles เนี่ยสองอันนี้พออยู่รวมกันนะครับผม
ก็เป็นคนขี่ควายเข้าเมืองนะฮะ <laughs> ใช่ปะ
เออ ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เหรอก็รูปมันบอกไงคนขี่ควายเข้าเมือง
เออ บ้านนอกเข้ากรุงครับ เขาบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยไตรมาสที่2นี้
ครับ
ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับผมจะมีการเงินเข้ามาค่อนข้างดูดี
ครับผม อือฮึ
นะครับผมผิดหูผิดตากับไตรมาสแรกเลย
โอเคกว่า
แต่ว่า ด้วยการเงินเนี่ยมันจะเป็นเงินในรูปแบบที่ เข้ามาแบบเรื่อยๆช้าๆเฉยๆแต่พอลองนับแล้วอ่ะมันเยอะนะ
ช้าๆเฉยๆแต่มาเรื่อยๆ
มันจะไม่ใช่เข้ามาแบบตูมเดียวตูมเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจได้
โอเคอยู่ ยังโอเคอยู่
work เลยล่ะ
ต่อไปดูไตรมาสที่3กันบ้าง
ของผมเป็น8กระทาครับผม
ของผมเป็น Chariot ครับ
8กระทาและ Chariot นะครับผมเขาพูดว่าการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์บอกได้ว่าดีถึงดีมากครับผมใน ตบมือให้ด้วยดีใจ
ดีใจ ใจด้วย
ราศีสิงห์เหรอครับ
ไม่
<laughs> โอเคครับผมเอาเป็นว่าการเงินนะครับผมถ้าหากใครที่มีปัญหาทางด้านการเงินอยู่นะครับบอกได้เลยว่า ไตรมาสที่3คุณแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินได้ทุกๆอย่างอย่างแน่นอน
ลุล่วง
ใช่ครับผมอันนี้เสริมให้หน่อยสำหรับใครที่ทำเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผมบอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ที่จะสามารถที่จะลงทุน
ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่
การแข่งขัน
ก้อนใหม่ได้เพราะการแข่งขันในเรื่องของเชิงการเงินของคุณคุณจะแบบได้เปรียบแบบสุดๆเลยครับ
คุณจะ Victory Winner ครับ
ครับผม
มาดูไตรมาสที่ 4 กันครับ ถ้าลงทุนไปแล้วเป็นยังไงอ่ะ โอ้ Knight of Cup ครับ
ครับผมสำหรับไตรมาสที่4ในแง่ของการเงินเนาะ ในแง่ของการเงินเนี่ยเขาพูดว่า การเงิน จะใช้จ่ายอะไรยังไงอย่าลืมคนรอบข้างคุณด้วย
บริวาร
บริวารของคุณลูกเมียคุณ นะครับผมลูกน้องของคุณ
เพื่อนไหม
เพื่อนด้วย ครับผมคือพอมีตังค์แล้วอ่ะเผื่อแผ่ให้กับเขาบ้างเป็นการซื้อใจคน นะครับไม่ใช่แบบเอ้ยมีตังค์เยอะแล้วแบบเก็บไว้กินคนเดียวขี้เหนียว
ขี้เหนียว ไม่ work ไม่ work
แบบนั้นไม่ work นะครับผมจะไม่ดีต่อ เขาเรียกว่าสังคมในอนาคต
โอเคเรียบร้อยไปครับสำหรับเรื่องการของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ
ครับ
เรามาต่อกันที่เรื่องของความรัก
ครับ
นะครับ ความรักของผมจะใช้ไพ่ Happy Tarot ครับ ซึ่งไพ่ Happy Tarot กับเรื่องความรักเป็นอะไรที่เหมาะมากใช่ไหมหมอเมธ
ใช่แล้วครับผมเพราะว่าเวลามันออกมาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบสบายใจไม่เครียดนะครับผมแถมจริงๆแล้วหน้าไพ่เนี่ยจะเป็นการบอกได้อีกครับว่าเขาจะเข้ามาในรูปแบบไหนเข้ามายังไงมีอาการง้อมีอาการงอนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องมีอาการเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม <laughs>
อ่ะ เริ่มเลยครับ เราจะแบ่งเป็น2 part เหมือนกัน
ครับผม
โสดกับมีคู่
อยู่แล้วนะครับ
คนโสดครับ ไตรมาสแรก ผมได้ไพ่ อะไรอะ All the Dead ครับ
The Death ครับ The Death จะดูสีสันสวยงามนิดหน่อยนะครับ
เดทน่ารักมาก
<laughs> ไม่รู้ความหมายดีหรือเปล่า เขาบอกว่าความหมายของตรงนี้นะครับผมสำหรับคนโสดบอกได้เลยว่ายังโสดกันต่อไปนะครับผม
ต่อไปโสดให้เข็ดครับ มาดูไตรมาสที่2ครับ 8เหรียญครับ
ของผม10ดาบครับ <laughs> ใส่หน้ากันอย่างนี้เลยเขาบอกว่าทำงานไปครับผมอย่าเพิ่งไปคิดในเรื่องของความรัก
ก็คือยังโสดอีก
นะครับ ยังโสดอยู่อีก
อ้าวมาดูไตรมาสที่3นี้ได้ไหมเนี่ย8ถ้วยครับ
6ดาบครับ
ไปล่องเรือไปก่อน
โอ้มันไม่ work เนาะ
ปีนี้ยังไม่ใช่ปีเรื่องความรักของคนโสดหรือเปล่า ดูสิ้นปีครับว่าปิดท้ายยังไง โอ้โห
<laughs> เป็นราศีที่
ที่อาภัพเรื่องความรักนะครับ
เสมอต้นเสมอปลายกันมากครับผม
สำหรับชาวราศีลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นโสด
อันนี้ ไม่ work ไม่ work
ไม่ work ความรักปีหน้าไม่ work มาดูคนมีคู่กันบ้างครับ
ไม่ work ทั้งปีเลย ครับผมพูดให้อิจฉาเล่นเนาะ จะออกมาเป็นแนวไหน
ไตรมาสแรกครับ
ครับผม
ชาวลัคนาราศีสิงห์ผมได้ Knight of Pentacles ครับ
ของผมได้ Knight of Cup นะครับเขาพูดได้เลยว่าในลักษณะตรงนี้นะครับคนที่มีคู่กันอยู่แล้วเนี่ย สบายใจสุดๆ work มากอะ
Work มาก
ชีวิตดูแบบสุขีรื่นรมย์
เราไปสาบแช่งมาที่ไตรมาสที่2กันดีกว่า
<laughs>
อันนี้น่าอิจฉาไตรมาสที่2อ่ะคนโสดแช่งเลย
ครับผม <laughs>
แช่งไม่ลงอ่ะ
ของผมเป็น Magician กับ The Sun ครับ
ของผม The Sun ฮะ
นะครับผม ไม่ต้องถ่ายเนาะ
ดีมากครับ
โคตรดีอะ happy อะ work อะ
มีโอกาสได้แต่งงานไหม
มีโอกาสได้แต่งงานครับผมในช่วงไตรมาสที่2นะครับ
มีนะ คนที่คบกันมานานๆที่คนที่วางแผนกันไว้แล้วคุยไปแล้วอาจจะมีโอกาสได้แต่งงาน
ใช่ ประมาณใครที่คบกันมาประมาณ2ปี3ปีเป็นต้นไปนะครับผมมีโอกาสที่ได้แต่งงานครับ
ไตรมาสที่3ครับ
เป็น Knight of Wands ครับผม
และก็สี่ถ้วย
สี่ถ้วยเริ่มแปลว่าความเบื่อหน่ายแล้วนะครับผมแต่อยากจะพูดว่าด้วยความที่ว่ามี Nine of Wands เข้ามาประกอบจึงพูดว่าถึงแม้ว่าความรักในช่วงนี้อาจจะไม่หวือหวาในไตรมาสที่3แต่ ก็ยังอยู่กันได้อะ
มั่นคง
มั่นคงครับ
ไตรมาสที่4ครับสำหรับคน มีคู่แล้วราศีสิงห์นะครับลัคนาราศีสิงห์
อ่าฮะ ของผมเป็นหนังสือครับผม High Priestess
และ 9ถ้วยครับ
เพราะฉะนั้นในลักษณะตรงนี้นะครับผมเขาพูดว่า
ปิ้ง
ก็ยัง happy ดีดาอยู่อะ
โอเคอ่ะดีดี
ทำไมความรักมันดู
ดู contrast กับคนโสดมากใช่ไหม
<laughs> นะครับใช่ใช่แบบใช่สุดๆเลยล่ะ
โอเคเรียบร้อยไปครับสำหรับความรักของคนโสดและคนมีคู่ของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ
ครับ
แล้วเราก็จะมาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพ
ใช่ครับ
เรื่องของสุขภาพหมอเมทได้เลือกให้ผมใช้ไพ่
ไกอาทาโร่ครับผม
ไกอาทาโร่ครับเป็นไพ่ของต่างประเทศเช่นเดียวกันซึ่งไพ่ของไกอาทาโร่จะสื่อถึงสุขภาพได้ดีที่สุดครับดูหน้าไพ่จะสวยมาก
ดูไพ่ใบแรกก็ได้ครับผมเมื่อกี้นี้
เนี่ย
ครับผม
น่าจะ Empress หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับผมเป็น Empress ครับผม
นะ อ่ะ หมอเมทพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะสับสับสับ มา ดูกันสิ สุขภาพชาวลัคนาราศีสิงห์ ไตรมาสแรก
ใช่ครับ
ผมได้ Five of Fire
ของผมได้ Emperor นะครับผมเขาพูดว่าในช่วงนี้นะครับผมสิ่งที่ต้องระมัดระวังในไตรมาสที่1มากที่สุดนะครับผมคือเรื่องของ ควันไฟ แล้วก็สิ่งที่เกี่ยวเรื่องเขม่าวควัน
โรคภูมิแพ้ได้ไหม
โรคภูมิแพ้ใช่ถูกต้องครับโรคภูมิแพ้
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองนะครับ
ครับผม
ในตัวเมืองในอะไรเงี้ยจะเป็นโรคภูมิแพ้เยอะเป็นพิเศษ
ถูกต้องครับผม
ชาวลัคนาราศีสิงห์
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของไฟครับผมใครที่ทำกับข้าวทุกวันนะครับผม
ไฟลวกไฟอะไรเงี้ยความร้อน
ใช่ความร้อนใช้คำว่าความร้อนก็ได้ครับ
ระวังนะครับ
ครับผม
มาถึง ไตรมาสที่2บ้างควรระวังอะไรเดือน4ถึงเดือน6
ครับผมของผมเป็น2ถ้วย
Eight of Water ครับ
ครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมอยากจะพูดว่าไม่มีอะไรให้ ต้องกังวลใจไปนะครับผมบอกได้เลยว่าสุขภาพช่วงนี้สบายๆชิลๆครับผม
โอเคไตรมาสที่3ครับ Elder of Water ครับ
ของผมเป็น5 คทานะครับ Elder of Water และ5คทานะครับผมในช่วงนี้นะครับผมจุดที่น่าจะมีปัญหามากที่สุดนะครับผมผู้ชายเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังดีๆครับผม
เรื่อง
วางขาของผู้ชายครับ
โอพีกอะ <laughs> น้องหนูไอเจ้าโลกนี่แหละใช่ไหม
เออระวังดีๆครับผมเรียกว่าช่วงง่ามขาก็ได้อะ
มันจะทำ
ช่วงท่อนขาอะไรต่างๆเนี่ย
มีอันตรายไหม
มีอันตราย
อาจจะได้ตัดทิ้งนะ ไม่ถึงขนาดนั้น
ต้องตัดทิ้งนี่เป็นเพราะว่าไปบอกว่าไอ้นี่หรือเปล่าครับผมรถตุ๊กๆจะไม่ได้เข้าชิงครับ
คนละเรื่องนะ <laughs> มันคนละคน
<laughs> อ๋อมันเป็นกระแสโซเชียลอยู่
ใช
นะค่รับ
มาถึงไตรมาสสุดท้ายครับเรื่องสุขภาพของชาวราศีสิงห์
ครับผม
Lightning ครับ
Lightning หรือว่า The Tower ของไพ่ชุดนี้นะครับผมมาคู่กับไพ่ที่ชื่อว่าความเบื่อหน่ายครับผมคือ5เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับผม
โรคซึมเศร้าไหม
สิ่งที่มีนะครับผมโรคซึมเศร้านะครับผมอาการช็อก
<laughs>
ช็อกครับผมไม่ใช่ขำ
อ๋อเหรอ
เออ
ช็อกแบบจุดๆๆนี้ไหมใช่
กล้าเล่นครับผม
อันนั้นช็อตกูแก้ด้วยดิ
<laughs> นะครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ต้อง
มันระวัง
ระมัดระวังเอาไว้นะครับผมแล้วก็เรื่องของไฟ นะครับผมแต่คราวนี้ไฟมันใช่กำลังจะพูดว่ามันไม่ใช่ไฟปกติมันคือไฟฟ้า
ไฟฟ้า ลัดวงจรให้ระวังอุบัติเหตุในส่วนนี้
ใช่ครับผม โอ้ฟังดูไฟฟ้าลัดวงจรนี่ดูน่ากลัวมากอะ
ดูดิคุณก็ดู
แค่ไฟดูดก็ได้อะไฟดูดเฉยๆนะครับผมเล็กๆน้อยๆอ่าฮะ
แต่มันไหม้ด้วยนะมันไหม้ด้วยนะ ต้นไม้คือที่อยู่อาศัย
ต้นไม้ของที่ใช่ถูกต้องครับผม
ระวังในเรื่องนี้ให้ไว้ให้มากๆนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์
ครับผม
เรียบร้อยไปครับสำหรับเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะ
ครับผมเรียบร้อยครับ
เราก็จะมาต่อกันเรื่องที่ คนไทยชอบมากที่สุดเลย
ครับผม
เรื่องอะไรอะ
อะเรื่องอะไรเหรอครับผมเรื่องการทำงานครับ
หวยโชคลาภ
ไม่ใช่คนไทยเป็นคนขยันเหรอครับ
ไม่คนไทยเป็นคนงมงาย
<laughs>
เรื่องหวยเรื่องโชคลาภครับมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องนี้เราจะใช้ 28 door นะครับหรือว่าไพ่78 ประตู
ครับผม
ในการไขความลับเรื่องโชคลาภของคุณนะครับเช่นเคยครับหมอเมทก็ไพ่ใส
ครับผมเหมือนเดิมครับผมดูจนเบื่อแล้วครับ
ฟ้าบ
อ่า
ไตรมาสแรกครับชาวลัคนาราศีสิงห์ เขาบอกว่า ได้5คทาครับ
ของผมได้ The Strength นะครับสำหรับ5คทาและ The Strength นะครับผมพอมารวมกันนะครับในเรื่องของโชคลาภจริงไหม เขาบอกว่าในช่วงนี้นะครับผมจะมีโชคเพราะการเดินทาง
โอ้
แน่นอนเลยครับผมปีใหม่ <laughs> ปีใหม่
ไปเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้
ใช่แล้วครับผม
พอซื้อหวยใต้ดินไม่ได้ใครไม่รู้
<laughs> เอาเป็นว่าในช่วงเรื่องของการเดินทางนะครับผมอย่าลืมติดไม้ติดมือไว้สักใบสองใบก็
โอเคอ่ะ
ค่อยว่ากันเนาะเออ
มาไตรมาสที่2ก็เดินทางอยู่นะปีใหม่ไทยทีเนี้ย
ถูกครับสงกรานต์ครับ
วันนี้เป็นวัน7ดาบ7คทาครับ
ครับผมของผมเป็น Nine of Swords ครับผม
อ่ะซ้อนกันดูครับเป็นยังไง
สำหรับเจ็ดคทาและ Nine of Swords นะครับผมเขาพูดว่าในช่วงนี้ไม่แนะนำให้เล่น หวยสักเท่าไหร่นะครับผม
แปว
แต่เขาบอกว่ามีแฝงไว้นิดนึงครับผมถ้าจะเล่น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 ใต้ดินดีกว่าบนดินครับ
เห็นไหมมันขุดลงไปใต้ดินแล้ว
<laughs>
มา ไตรมาสที่3ครับสำหรับไตรมาสที่3นะครับผมได้ The Lover ครับ
ของผมได้ The Fool นะครับ
Lover สวยมาก
สำหรับ The Lover แล้วก็ The Fool นะครับผมพออยู่ด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่า
ว่า
ถูกชะตาเลขไหนเราเป็นคนลิขิตเองครับผมเราเลือกเอง
เดี๋ยวมันจะมาคู่กัน
นะครับ
ใช้ตัวเองเป็นตัวตัดสิน
ใช่ครับผมมาคู่กันนี่คือสองใบคู่กันหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ดิ อาจจะเป็นเลขท้าย2ตัวคู่กันก็ได้นะ
<laughs> เออนั่นสิครับผมแต่เขาบอกว่าให้เราใช้ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเป็นคนตัดสินว่าจะเลือกอะไรดีครับผมไม่ต้องไปดูแบบดูโพยว่าเฮ้ยโพยมาแบบไหน
ไม่ต้องไปเลขดังเลขเด่นเอาตัวเองว่า
ใช่ ถูกต้องแล้วครับ
ไตรมาสที่4ครับของเรื่องหวยหรือว่าเรื่องโชคลาภ The Devil ฮะ
Justice ครับ
พอเถอะครับ
ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าเห็นไหมสังเกตดีๆคือเขาบอกว่า Devil แปลว่าการครอบงำนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะพูดว่า เสียชัวร์
<laughs> โดนแดกฮะเรียบร้อยไปครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ก็หมดแล้วเนาะ5 เรื่อง 5 สไตล์
หมดแล้วครับ 5เรื่องแล้วครับ ใช่แล้วหมดไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้ว
ฟังเพลินแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะมีการพยากรณ์แบบ
รายเดือน
รายละเอียดลงรายละเอียดไปอีกรายเดือนสามารถติดตามได้ทางช่อง
อ่า
YouTube Channel ของหมอเมทครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยปุ่มเราจะขึ้นไว้ให้
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ
อีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามเราได้ครับแฟนเพจหมอเมท Horonumber ครับ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจของเราสองคนด้วย
ใช่แล้วครับ
เราก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในเทปหน้าในเทปการพยากรณ์รายเดือนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย